เจ้าสบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้เราได้เข้ามาที่อ่า เบิ่งบริเวณวัดดงป่าแหลบทุกคน เดี๋ยวว่าจะมีบรรยากาศแนวใดไปเบิ่งนำกันทุกคน เพราะว่าเรามาเวียกแถวนี้พอดีเนาะก็เลยเข้ามาเก็บภาพ ให้ทุกคนได้เบิ่งนะทุกคน ปกติก็บ่ได้เข้ามา บ่เคยเข้ามาเนาะวัดตัวนี้บ่เคยเข้ามา แล้วก็เรา เลยเข้ามาเบิ่งนำคนนำกันทุกคน ถือว่าป่าไม้เนาะทุกคน ป่าไม้หลาย เดี๋ยวเราเปิดเสียงโอ้ลืม ปิดไมค์ตัวนี้อยู่ อ๋อเสียงชัดเจนแล้วเนาะบัดนี้ มีต้นพร้าวต้นหยังนะทุกคน โอ้เพิ่นน่าจะตัดไม้ สบายดีเด้อทุกคนที่เข้ามาเบิ่งนะทุกคน มื้อนี้เราสิพาทุกคนมาเบิ่งบริเวณวัดดงภายในวัดดงป่าแหลบทุกคน อยู่เขตบ้านดงป่าแหลบเนาะทุกคน ถือว่ามีต้นพร้าวต้นหยังนะทุกคน เป็นธรรมชาติอยู่เนาะทุกคน ซิมตอนนี้เรามาสุดนั่นคือ มาดนแล้วว่ะทุกคนบ่จื้อเว้ยคือว่ามาดนมามาเคยมาเทื่อนึงแล้วทุกคนมันบ่บ่แม่นบ่เคยมาเนาะทุกคน สุดนั้นเพิ่นยัง ซิมตัว ซิมตัวนี้ยังจะบ่แล้วเนาะทุกคน เออซิมตัวนี้ยังบ่ทันแล้วตอนนั้นเรามา หลาย ตัดไม้ว่ะ ธรรมชาติเลยทุกคน ตัวนี้เพิ่นตัดไม้ตัวนี้เนาะทุกคนเมื่อกี้ เป็นต้นดอกอ้อตัวนี้ เพิ่นตัดไม้ตัวนี้เนาะทุกคน ตัวนี้เป็นรูปปั้นเจ้าแม่นางกวักเนาะทุกคน พาทุกคนพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศเนาะทุกคน สบายดีเด้อสบายดีทุกคนที่เข้ามาเนาะ ตัวนี้จะเป็นหอกองทุกคน เป็นซิม มื้อนี้เป็นวันที่ สิบแปด เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสองเนาะทุกคน เราจะบ่ขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงโควิดนะเราอยู่ไกลๆเอา ให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศบริเวณรอบๆทุกคน งามทุกคนตัวนี้เนาะถือว่าเพิ่นหากะสร้างแล้วเนาะทุกคน ทำอิฐเราเว้าให้ทุกคนว่าบ่เคยมา คิดไปคิดมาคือเคยมาเทื่อนึงแล้วเนาะทุกคนเนาะตอนที่เพิ่น สร้างตัดหลังคาซิมตัวนี้ยังบ่ทันแล้วเนาะทุกคน ตัวนี้จะเป็นพญานาค วัดในลาวเนาะทุกคนวัดในลาวทุกๆวัดจะมีเนาะสัญลักษณ์ของพญานาค เพิ่น ประตูนี้เพิ่นปิดไว้เนาะทุกคนประตูเพิ่นยังบ่ได้เปิดเนาะ ยังปิดไว้เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดทุกคน งามเนาะทุกคนเอ่อ เบิ่งบรรยากาศต้นไม้ภายในวัดเนาะทุกคน ถือว่าร่มเย็นดีเนาะทุกคน เอาสำหรับคลิปนี้เราก็จะได้ปิดไว้เพียงส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อทุกคน อ่าถ้าใครมากก็อย่าลืมกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราโอ้คอมบดีเพิ่นตีกลองทุกคน ตีกลองอยู่จุดที่หอกลองเราไปเมื่อกี้ทุกคน ตอนนี้เป็นสิบสองโมงแล้วทุกคนเพิ่นตีกลองขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเด้ออย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เนาะทุกคน เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะได้ปิดไว้เพียงเท่านี้ผิดพลาดหยังต้องขอโทษขออภัยนำทุกคนเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี
ติดตามสาระดี ๆ ได้ที่ช่อง วี ชาแนล กับผม วี ลิตการครับ